พัฒนาการความสวย ซนเยจิน ตำนานใบหน้าต้นแบบศัลยกรรมของสาวเกาหลี ที่น่าเสียดายมากๆ เมื่อทราบว่าเจ้าสาวป้ายแดงคนสวยซนเยจิน หลังจากที่เธอเข้าพิธีวิวาห์แต่งงานกับสามีสุดที่รักฮยอนบิน เธอก็ขอโฟกัสที่ชีวิตคู่และครอบครัวเป็นหลักในตอนนี้ ทำให้ปฏิเสธรับนำซีรีส์เรื่องใหม่ ที่ Die on the Feet ทำให้ตอนนี้บทดังกล่าวได้นางเอกดังฮาจีวอนมาแสดงในบทบาทนี้แทนอย่างเป็นทางการ แต่แม้จะไม่เห็นฝีไม้ลายมือการแสดงของเธอ ซนเยจินก็ยังคงมีงานถ่ายแบบเป็นพรีเซนเตอร์ต่างๆอยู่บ้าง และวันนี้จะพาทุกคนไปดูและส่องพัฒนาการความสวยของนางเอกซุปตาร์คนนี้กันค่ะบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งลูกรักพระเจ้าจริงๆ เพราะหากย้อนกลับไปในช่วงยุค 2000 ซนเยจินเป็นหนึ่งในนางเอกที่โด่งดังมากๆ จนชาวเน็ตเกาหลียกให้พวกเธอเป็นนางเอกดาวรุ่งตัวท็อปของวงการ และยังมีสาวเกาหลีหลายคนที่ยึดพวกเธอเป็นต้นแบบในการศัลยกรรมอีกด้วย